รอบแรกเนี่ยน่าจะมีปัญหาที่เน็ตนะคะเพราะว่า บอกตรงว่าวันนี้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สักเท่าไหร่นะคะก็เน็ตอาจจะมีปัญหาแล้วก็กระตุกบ้างนะอ่ะก็ให้อภัยกันก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ <coughs> ประเด็นที่เราจะได้พูดคุยกัน นะคะก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของ วันนี้นะทรัมป์เนี่ยก็ยังเอาเรื่องของภาษีนะคะจะมาเล่นกับ ประเทศไทยนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้กกต.มีการเคาะมาแล้วนะคะตามไทม์ไลน์แล้วว่าเลือกตั้งเนี่ย นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศวันนี้ออกมาเสนอมาตรการหยุดยิง3ประการ ได้พูดได้คุยกัน น่ารักมากเลยพี่ มาค่ะนะคะฝากเพื่อนๆจะได้ balance กันกับช่วงที่ป้ายุ้ยได้พูด อย่างที่บอกนะคะก่อนที่จะไปคุยข่าวกันนะคะมัน มี อดีตสสตอนนี้นะซึ่งเคยอยู่ในพรรคเพื่อไทยแล้วก็ก่อนหน้านี้ตอนนี้มีการยุบสภาแล้วนะคะมีการยุบสภาแล้วแล้วก็ความ เป็นสสตอนนี้มัน อยู่ฝั่งเพื่อไทยแล้ว พื้นที่ที่เขาลงเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยลงในนามของพรรคเพื่อไทยแล้วเป็นสสอยู่ เป็นจังหวัดที่ใกล้เคียง กรุงเทพเราเนี่ยแหละปริมณฑลเราเนี่ยแหละป้ายุ้ยเนี่ยเคยไปช่วยเขานะแล้วก็เคยไปช่วยแล้วก็เคยไปเคยเวลาจัดรายการเนี่ยก็พูด นะคะแก้ตัวให้มาตลอดเลยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าสสทาง ที่อยู่แถวปริมณฑลเนี่ยนะมีข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าจะย้ายไปซบนะไอ้ฝั่งสีน้ำเงิน อ๋อเบลอมากเลยใช่ไหมคะภาพเบลอเหรอคะ นะฮะทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีไอ้สสของเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้นะที่ เป็นข่าว มาเนี่ยแล้วตอน ย้ายตอนนี้ จะย้ายไปทางฝั่งของสายสีน้ำเงินทีนี้ต้ายุ้ยเนี่ยนะยังจะไม่พูดอะไรหรอกเพราะว่า จะขออนุญาตเช็คอีกสักวันหนึ่งนะจะขออนุญาตเช็คอีกสักวันหนึ่งว่า มันชัวร์ 100% ไหมเพราะตอนนี้มีความรู้สึกว่า 80% แต่ว่าข่าวเนี่ยเคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเราเนี่ยเคยยกหูโทรศัพท์ไปถามว่า ได้ย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วจะไปซบอีกพรรคหนึ่งจริงหรือไม่เจ้าตัวเขาก็เลยบอกกลับมาว่าไม่จริงเป็นข่าวลวงแต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะเขายังคงความเป็นสสทางฝั่งเพื่อไทยอยู่แต่พอมาวันเนี้ย นะซึ่งเป็นการยุบสภาแล้วมีข่าวว่าพ่อของไอ้สสคนเนี้ยนะตอนเนี้ย นะคะ เอาลูกพร้อมกับลูกชายที่เป็นสสของฝั่งของอดีตฝั่งเพื่อไทยเนี่ยย้ายกันไปซบไอ้ฟากฝั่งของฝ่ายสีน้ำเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วข่าวหลักลงเรียบร้อยแล้วถามว่ามีคนมาถามต้ายุ้ยว่า แล้วพี่ต้ายุ้ยเนี่ยคิดเห็นอย่างไรไม่เป็นไรค่ะต้ายุ้ยจะยังไม่พูดวันนี้แต่จะขอพูดไว้สักนิดนึงนะคะว่าขออนุญาตที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารนี้ก่อนว่าเป็นจริงหรือไม่แล้วเดี๋ยวหลัง จากที่มาสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะยกหูโทรแล้วจะโทรไปถามเขาอีกครั้งหนึ่งว่า คุณออกไปแล้วไม่เป็นไร นะเราไม่ว่ากันแต่สิ่งหนึ่งที่ต้ายุ้ยเนี่ยเคยพูดนะเคยพูดแก้ตัวเคยพูดแก้ข่าวให้คุณแล้วคุณเคยพูดกับเราว่าไม่ผมไม่ทิ้งพรรคเพื่อไทยผมไม่ทิ้งพรรคเพื่อไทยแน่นอนตัวผมหัวใจผมครอบครัวผมยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยแต่วันนี้มึงไปแล้วไม่เป็นไรค่ะวันนี้ต้ายุ้ยยังไม่พูดนะคะแต่ถ้าอีก 2-3 วันขออนุญาตใช้เวลาอีก 2-3 วันมึงชัวร์เมื่อไหร่เดี๋ยววันนั้นจะขออนุญาตออกมาพูดนะคะวันนี้ยังไม่ชัวร์ 100% นะคะวันนี้จะยังไม่พูดเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเอาข่าวออกมาบอกพี่น้องประชาชนแต่บอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่านะไอ้คนที่กระโดดไปแล้วเนี่ยถ้ามึงคิดว่ามึงไปได้ดีจากพรรคเพื่อไทยนะถ้ามึงคิดว่ามึงไปได้ดีหลังจากที่มึงออกจากพรรคเพื่อไทยมึงไปเลยค่ะพวกกูเป็นนางแบบกูก็ไม่สนใจพวกมึงเหมือนกันแล้วฐานเสียงอย่างพวกกูเนี่ยนะก็ไม่ไปตามพวกมึงอยู่แล้วแล้วเวลาที่พวกมึงเนี่ยนะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้ากูจะตำหนิติติงเนี่ยมึงก็อย่าว่าพวกกูก็แล้วกัน นะไม่เป็นไรค่ะมึงไปได้เลยกูไม่ว่ามึงแต่ก็เสียความรู้สึกเหมือนกันกะเราเคยไปช่วยแต่ในขณะเดียวกันนะอย่างเขาบอกอะนะ จุดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันจุดนั้นมันก็จะไปเขาเรียกว่าไอ้พวกเนี้ยสันดานจุดเขาเรียกอะไรจุดยืนมันไม่มีมันไม่เหมือนพวกเขาเรียกอะไร voter อย่างพวกเรา voter อย่างพวกเราเนี่ยยังมีเขาเรียกอะไรนะจิตใจที่ไม่แกว่งจิตใจที่ยังมุ่งมั่นจิตใจที่ยังมีความแข็งแกร่งนะคะไม่เป็นไรค่ะมึงไปเลยกูไม่ว่ากันแต่นะวันที่กูเคยสนับสนุนมึงวันที่กูเคย แก้ข่าวให้มึงวันที่กูเนี่ยนะเคยพูดให้ดีกับมึง แล้วพอมาถึงวันนี้ถ้ามึงออกจากพรรคเพื่อไทยจริงๆถ้ากูจะพูดใน จุดที่กูเคยสนับสนุนมึงและกูเคยชื่นชมมึงวันนี้กูจะกลับลำมึงอย่าว่ากูก็แล้วกันไม่เป็นไรค่ะนะมึงไปได้เลยกูไม่ว่ากันถ้ามึงคิดว่ามึงไปแล้วมึงได้ดีหรือมึงจะมีปัญหาอะไรหรือไม่กูไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้ามึงทิ้งพรรคเพื่อไทยได้ voter อย่างพวกกูก็ไม่ได้ตามพวกมึงเหมือนกันนะคะไม่เป็นไรค่ะ นะฮะ ประเภทเขาเรียกว่าอะไรสายสีน้ำเงินก็รู้กันอยู่นะคะ กล้วยแม่งเยอะและที่สำคัญตอนเนี้ยนะฮะใครก็จะบอกว่าพอมาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับ นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นการไม่จะมาบอกว่าพอมาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคปุ๊บเขาจะไม่ดูแลเขาจะนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรนะคะ voter อย่างพวกกูเนี่ยนะเอาความเขาเรียกอะไรนะเอาความมั่นคงมากกว่าไม่เป็นไรค่ะนะแต่เจ้ายุ้ยก็เชื่อนะคนที่100กว่าคนที่กำลังดูเต้ายุ้ยอยู่ตอนเนี้ย ยังไงก็แล้วแต่นะคะคนที่ดูเต้ายุ้ยตอนนี้อยู่100กว่าคนยังไงก็แล้วแต่ ก็แสดงว่าที่เข้ามาดูอยู่เนี่ยยังมีหัวจิตหัวใจที่มั่นคงและเข้มแข็งยังมีความรู้สึกที่เด็ดเดี่ยวยังมีความรู้สึกที่ ยังรักในพรรคเพื่อไทยยังมีความรู้สึกว่า ชื่นชมกับคนที่ เรารักมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะไม่เป็นไรค่ะเราอยู่ไปด้วยกันส่วนบรรดาสสหรือว่าพวกบรรดานักการเมืองที่มันทิ้งจากพรรคเพื่อไทยไปไม่เป็นไรหรอกค่ะ นะคะคนเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะวันพระไม่ได้มีหนเดียวมึงคิดว่าช่วงนี้พรรคเพื่อไทย อาจจะ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้อาจจะเขาเรียกอะไรนะดาวลงหรือลดลงหรืออะไรก็แล้วแต่กระแสลดลงไม่เป็นไรนะพอถึงเวลาที่ มันสมองเขาเนี่ยนะได้ออกมาทำงานหรือใช้งานกันอย่างเต็มที่เนี่ยวันนั้นเนี่ย ขอโทษนะมึงหันหลังกลับมาเขาจะเอาส้นตีนถีบออกไป นะคะอ่ะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้ ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขามีการเสนอมาตรการการหยุดยิงถึง3เรื่องอย่างเรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยต้องประกาศหยุดยิงก่อนไอ้ตรงเนี้ยการประกาศในลักษณะแบบนี้เห็นด้วยนะคะกับกระทรวงการต่างประเทศที่บอกว่าไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันแสดงให้เห็นถึงว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ทำงานเดินทาง เขาเรียกว่า เดินมาถูกทางแล้วเดินทางมาได้ใจพี่น้องประชาชนแล้วนะคะเพราะว่าในเมื่อคุณสร้างมาตรการมาที่หนึ่งว่าให้กัมพูชาเนี่ยมึงต้องประกาศหยุดยิงมาก่อนนะเพราะว่ากัมพูชามันเป็นฝ่ายที่ยิงเราก่อนถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเนี่ยจะมาบอกว่าหยุดยิงไปก่อนเนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะมัน เขาเรียกอะไรนะมันจะโดนทัวร์ลงแน่นอนเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่ากระสุนลูกแรกที่มันตกเข้ามาในฝั่งไทยมันคือมันมาจากเขมรเพราะนั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศในข้อแรกเนี่ยต้อยุ้ยเนี่ยขอชื่นชมนะคะที่บอกว่ากัมพูชาต้องเป็นฝ่ายประกาศหยุดยิงก่อนทีนี้พอมาในข้อที่2ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขามีการแถลงบอกว่าไอ้การหยุดยิงเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจริงและจะต้องเกิดขึ้นจริงอย่างต่อเนื่องไอ้ข้อตรงเนี้ยนะคุณจะพูดไปเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องให้ดูมันที่ไม่ได้เป็นการตำหนินะคะแต่มีความรู้สึกว่าเรื่องการหยุดยิงนะมันต้องเกิดขึ้นจริงแล้วคุณเห็นไหมเล่าคราวที่แล้วเนี่ย นะฮะเราบอกให้มันหยุดยิงหยุดยิงสุดท้ายมันหยุดจริงๆป่ะล่ะ นะระหว่างที่มันหยุดยิงกันเนี่ย เราเนี่ยก็คิดว่ามันจะไม่เริ่มแล้วแต่สุดท้ายเป็นว่าไอ้ตอนที่มันหยุดยิงเนี่ยมันไปซ่องสุมทั้งอาวุธนะทั้งสรรพกำลังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้เห็นไหมมันก็กลับมาสู้รบเราได้ยาวขึ้นเห็นไหมคะเรื่องไอ้คำว่าการหยุดยิงต้องเกิดขึ้นจริง คำว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยสามารถโพสต์ได้สามารถบอกได้สามารถแถลงได้ แต่ กระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยคุณไม่รู้สันดานของเขมรเหรอนะฮะว่ามันจะ หยุดยิงแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงไหมเพราะถ้ามันเกิดขึ้นจริงปุ๊บเนี่ยมันคงไม่มีการเขาเรียกอะไรนะการปะทะรอบนี้เป็นรอบที่3หรือเปล่าเพราะนั้นกระทรวงการต่างประเทศเวลาที่จะแถลงไอ้เรื่องแบบนี้คุณต้องแถลงแบบให้มันกระชับมากกว่านี้ไหมนะอย่า